วันนี้จะมาทดสอบ จักรยานไฟฟ้า แบตตะกั่ว ห้าก้อนนะครับผม หกสิบโวลต์ กล่องแดงครับผม กล่องแดง หกสิบโวลต์ถึงเจ็ดสิบสองโวลต์ครับกล่องนี้ หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์กล่องแดง คันนี้ผมเคยได้ทดสอบแบตหกสิบโวลต์ไปแล้ว แต่เป็นกล่องดำครับกล่องดำกล่องนี้ครับ กล่องนี้จะ สี่สิบแปดโวลต์ถึงหกสิบสี่โวลต์ครับ พันวัตต์ กล่องนี้ ผมใส่คันนี้ ทำความเร็วได้ สี่สิบสาม จี พี เอส ครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ทดสอบกับกล่องแดงครับว่า จะทำความเร็วได้ดีกว่ากล่องดำหรือเปล่า แต่ คันที่ผมซื้อมาเกือบสี่เดือนแล้ว แบตก็ น่าจะสู้ตอนแรกไม่ได้ เดี๋ยวจะลองดูครับว่า จะทำความเร็วได้ ดีกว่ากล่องดำหรือเปล่า เดี๋ยวเริ่มทดสอบกันครับ ทดสอบความเร็วล้อลอยเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม สี่สิบสาม เกียร์สามได้สี่สิบเจ็ดครับผม ไปลองทดสอบกันดูครับ ตอนนี้ได้สามสิบเอ็ดสามสิบสอง เกียร์สอง สองสามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้วครับ เกียร์สาม สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง วิ่งจริงๆครับผม สี่สิบสามแล้ว สี่สิบสามได้แค่สี่สิบสามแล้วไม่ขึ้นแล้วครับสี่สิบสี่ สี่สิบห้า สรุปความเร็วที่ทำได้ครับกล่องแดง สี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ทำความเร็วได้ดีกว่ากล่องดำครับกล่องดำได้สี่สิบสามครับผม ตอนนี้ได้สี่สิบห้าวิ่งยาวๆครับผมวิ่งมาเกือบสองโลได้สี่สิบห้า หยุดนิ่งได้ประมาณนี้ครับผม ลองจับดูว่ามอเตอร์จะร้อนไหม ไม่รู้สึกเลยครับผม อุ่นนิดเดียว ถือว่า หกสิบ โวลต์นี่วิ่งยาวๆได้เลยครับผม ความเร็วกำลังดีครับผม สี่สิบห้า ครับผม แบตก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับผม หกสิบสี่จุดสาม โวลต์ครับผม วิ่งไปประมาณเกือบสองโลครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม ประมาณนี้ครับ